กราบเรียนท่านประธานและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์เจตน์ ศิรธรานนท์ประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุข วุฒิสภา ขอแถลงภาพรวมของรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่อง การติดตามการถ่ายโอนภารกิจสอน.รพ.สต.ไปยังอบจ.ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะการดำเนินการต่อที่ประชุมวุฒิสภาดังนี้ การกระจายอำนาจด้านการสาธารณสุขได้เริ่มต้นมาจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งกำหนดให้มีกฎหมายเกี่ยวกับการกำหนดแผน และขั้นตอนการกระจายอำนาจ เพื่อพัฒนาการกระจายอำนาจให้แก่ท้องถิ่นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงมีการตรากฎหมายและบังคับใช้พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 และมีการจัดทำแผนปฏิบัติการกำหนดขั้นตอน การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฉบับที่ 1 พ.ศ. 2545 มารองรับการดำเนินการทั้งนี้ ในระยะแรกกระทรวงสาธารณสุขได้มีการถ่ายโอนสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีหรือสอน.และโรงรพ.สต.ให้แก่เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2551 ถึง 2565 รวม 84 แห่ง ต่อมา แผนปฏิบัติการกำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่ 2 พ.ศ. 2551 ได้กำหนดให้ในระยะสุดท้ายหากเทศบาลและอบต.แห่งใดไม่พร้อมรับการถ่ายโอน ก็ให้ถ่ายโอนไปยัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ดำเนินการได้ คณะกรรมการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกกท.จึงได้จัดทำประกาศคณะกรรมการกระจายอำนาจ ให้แก่อปท.เรื่องหลักเกณฑ์และขั้นตอนการถ่ายโอนภารกิจ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีและรพ.สต.ให้แก่อบจ.พ.ศ. 2564 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2564 โดยแนบท้ายประกาศด้วยแนวทางการดำเนินการถ่ายโอนภารกิจ สอน.และรพ.สต.ให้แก่อบจ.พ.ศ. 2564 ทั้งนี้ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 มีอบจ.ขอรับการถ่ายโอนภารกิจสอน.และรพ.สต.จากกระทรวงสาธารณสุข จำนวน 49 จังหวัด โดยผ่านมติครม.ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2565 มีรพ.สต.ถ่ายโอนไปยังอบจ.จำนวน 512 แห่ง และมติครม.ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 มีรพสต.ถ่ายโอนไปยังอบจ.จำนวน 2,751 แห่ง รวม 3,263 แห่งใน 2 ปี สำหรับขอโทษในปี 2566 สำหรับการถ่ายโอนในปีงบประมาณพ.ศ. 2567 มีรพสต.ถ่ายโอนไปยังอบจ.จำนวน 931 แห่ง รวมมีอบจ.รับโอนจำนวน 62 แห่ง และมีรพสต.ถ่ายโอนไปยังอบจ.รวมทั้งสิ้น 4,194 แห่ง หรือร้อยละ 43 จากการศึกษาและติดตามการถ่ายโอนในครั้งนี้อาจมีความเร่งรีบจนอาจทำให้เกิดปัญหาในหลายด้าน ทั้งด้านงบประมาณและด้านบุคลากร ซึ่งปัจจุบันพบว่าบุคลากรของรพสต.ที่ถ่ายโอนไปอบจ.มีความขาดแคลนมาก เนื่องจากมีบุคลากรถ่ายโอนไปไม่ครบจำนวน และบางส่วนมีการขอย้ายกลับ อีกทั้งอบจ.ยังไม่สามารถจัดสรรบุคลากรได้ตามขนาด SML คือขนาด S 7 คน ขนาด M 12 คน และขนาด L 14 คน นอกจากนี้ปัจจุบันตัวชี้วัดการดำเนินงานด้านการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคในปี 2567 ที่มีจำนวน 54 ตัวชี้วัดจาก 62 ตัวชี้วัดในปี 2566 แต่พบว่ารพสต.ที่ถ่ายโอนไปอบจ.ดำเนินการตามตัวชี้วัดเฉพาะส่วนที่ได้รับเงินค่าบริการหรือฟรีสเกดูจากสปสช.เท่านั้น จึงส่งผลกระทบต่อคุณภาพและการให้บริการต่อประชาชน อย่างไรก็ตามประเด็นนี้คณะกรรมาธิการจะได้มีการศึกษาและติดตามต่อไป สำหรับการศึกษาปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมา คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมาธิการติดตามการถ่ายโอนรพสต.ไปยังอบจ.ทำการพิจารณาศึกษาอย่างรอบด้าน จึงขออนุญาตท่านประธาน วุฒิสภาให้พลโทอำพลชูปทุมที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการติดตามการถ่ายโอนรพสต.ไปยังอบจ.เป็นผู้นำเสนอเนื้อหาอันเป็นสาระสำคัญของรายงานฉบับดังกล่าวต่อที่ประชุมวุฒิสภาต่อไปครับ